การปล่อยใครไปสักคนน่ะ มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันเป็นการยอมรับ
ตามความหวังฉันเอามือไปละเลง
ห่วงยางไม่รู้มีไว้เพื่อใคร แต่ห่วงใยมีไว้เพื่อเธอ
เธอจะได้หลายรอบ แต่ถ้าแอบชอบอ่ะ เธอจะได้รอบเดียววาซ่า ถ้าเธอชอบคนแสนดี โทษที พี่อ่ะแสนเงียน
มองหน้าทำแม อยากมีเรื่องเหรอ หรืออยากมีเรา หน้าหนาวเราก็ชอบนะ แต่เราชอบหน้าเธอมากกว่า
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
อย่าไปหลงรักใคร หรือรู้สึกดีกับใคร เพียงเพราะว่าเขาทำดีกับเราแค่ช่วงแรกๆ ฝากไว้ให้คิดนะครับ
สูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอด บอกรักเธอตลอดเป็นได้แค่พี่น้อง
เธอครับ เธอมีแฟนยังอ่ะ ถ้าเธอยังไม่มีแฟน เดี๋ยวเราเป็นให้เอาไหม
ไม่รักเดี๋ยวกูจะปล่อยให้ใจมึงช้ำ
เป็นสกอยแต่เสือกน่ารักอยากจะทัก แต่เสือกเป็นสกอยไอ้เหี้ยเกินไป
เธอบอกผมด่าสกอยระวังเวรกรรมจะตามสนอง
เธอบอก
ชอบนะ ชอบที่เธอเป็นเธอว่ะ ถึงเธอจะสกปรกโสโครกไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าไม่แปรงฟันนอนอยู่ทุกวัน แต่เราก็ชอบนะ ชอบที่เธอเป็นเธอว่ะ
แรงแกนแล้วไง ทำเป็นโชว์ ขนาดกูแรงโกยังไม่โชว์เลย
จะอยู่ก็ขอบใจ แต่ถ้าจะไปก็ไม่ว่าหรอกค่ะ
เป็นเวลาดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป
อันเนี้ยคือรอเรือ อันเนี้ยคือรอลิง ส่วนอันเนี้ยคือรอคนเชิญมา ส่วนเราอะรอเธอมาตั้งนานแล้ว แต่เธอก็ยังไม่กลับมาเลย
กลับมาให้ฉันกอดเธออีกสักครั้ง
ที่แกมาคบกับเราเนี่ย แกอยากได้เราเป็นแฟน หรือแค่มาแทนคนเก่าวะ
จุดจบของคนคลั่งรักแบบเรา คือต้องคลั่งน้ำตาใช่ไหม
มองดูตัวเองแล้วน่าตลกที่ชอบโกหก
กูโง่มากเลยใช่ปะที่รักมึงฝั่งเดียวเนี่ย กูโง่มากเลยใช่ปะ ที่ให้มึงหลอกใช้กู กูโง่ กูโง่มากเลยว่ะที่รักคนที่ไม่เคยรักกูอ่ะกูคิดว่ามึงอ่ะจะไม่เหมือนผู้หญิงที่กูเคยเจอ ปากบอกว่ารักกูแทบตายแต่สุดท้ายอ่ะมึงก็มีใหม่ว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกกูก็จะนึกซะว่ากูเสียกระดูกหนึ่งให้กับหมาตัวหนึ่งคาบไปแดกละกันสุดท้ายมึงก็ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ว่ะ
อยู่ใกล้แมวระวังแพ้ขนแต่อยู่ใกล้ผมระวังแพ้ใจ
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนอีกนิดนะจะเสร็จแล้วว่าสั้น
ไม่เป็นไรครับถึงจะเป็น ก็ไม่เป็นไร
ฉันบอกตัวเองว่าพอแล้วนะ โตแล้วนะ
เราชอบที่เธอเป็นเธอนะ ไม่ได้ชอบที่เธอเหมือนใคร
ชอบที่เธอเป็นเธอ
ที่เห็นพี่ฟังเมียคือพี่ไม่ได้กลัวเมียนะเว้ยคือ พี่เห็นแก่เพศแม่เว้ยคือเขาสั่งให้ทำอะไรเราก็ทำอ่ะอืมแต่ว่าไม่เคยกลัวเมียนะก็แค่ฟังเฉยๆใช่ไหมเพราะบ้านเจก้า <laughs> จะกลัวทำไมอ่ะก็แค่ทำให้เฉยๆป่ะ
ขนาดน้อยใจ ยังไม่รู้ วันไหนมีชู้ คงรู้ไม่ทัน
ที่ไหนมีหี่ที่นั่นย่อมมีพวกเรา
ไม่ต้องการแฟนใหม่ไม่ต้องการแฟนเพิ่มแต่สิ่งที่ต้องการคือแฟนคนเดิมที่เอาใจใส่เหมือนวันแรกที่เราเริ่มคบกัน
เราเป็นคนหนึ่งนะเว้ย ที่ชอบให้โอกาสคนนะ เพราะคิดว่าคนเรา ก็ทำผิดพลาดกันได้ แต่ไม่ชอบคนที่ไม่เคยเห็นค่าของโอกาสมันเลย
อยู่คนเดียวไม่ถึงกับแย่ มากสุดก็แค่เหงา
เอาเป็นว่าฉันรักรักใครไม่เป็น
ไม่ได้ใจกันอะ ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะอย่างน้อยอะ เราได้กัน ก็ดีแหละ
Dig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo, pamparampa.
แฟนผมอะ อาจจะไม่น่ารักเหมือนแฟนคนอื่นเขาแต่สำหรับผมอะ เขาน่ารักที่สุดแล้ว
คุณไม่ต้องหล่อ เพราะเราไม่สวย และคุณก็ไม่ต้องรวยเพราะเราจน แต่คุณต้องอดทนเพราะเราเป็นคนขี้เกียจ